ถ้าพูดถึงภาษาไทยนะครับผมก็รู้สึกว่าความสนุกของมันเนี่ยอยู่ที่วิวัฒนาการของภาษานะครับคือถ้าเกิดว่าเราสนใจภาษาไทยจริงๆเนี่ยก็อาจจะย้อนไปดูนะครับว่าภาษาไทยของเราเนี่ยมีรากที่มาจากอะไรหรือว่าจากภาษาอะไรนะครับแล้วก็ค่อยๆดูไล่ไปตามเส้นทางไปเรื่อยๆก็ได้นะครับพอเราเริ่มมองย้อนไปในอดีตแล้วมองไปในอนาคตนะครับเราจะค่อยๆเห็นมากขึ้นครับว่าเส้นแบ่งของภาษาไทยกับภาษาอื่นมันอาจไม่ชัดขนาดที่เราเคย เห็นหรือว่ารู้สึกกับมันแบบนั้นก็ได้นะครับก็คล้ายๆกันกับที่ความเป็นมนุษย์ในโลกใบนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆเชื่อมโยงเข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆประเด็นทางสังคมประเด็นในโลกใบนี้เนี่ยมันก็มีเส้นแบ่งน้อยลงเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็มนุษย์เนี่ยพยายามที่จะหาวิธีสื่อสารกันด้วยภาษาใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการแปลภาษาที่ง่ายขึ้นโดยเทคโนโลยีส่วนตัวผมมองว่าวิวัฒนาการของภาษากับความปรารถนาของมนุษย์ที่ต้องการจะสื่อสารกัน แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนที่ใช้ภาษาเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเราก็ใช้ภาษามนุษย์เหมือนกันเนี่ยนะครับเรื่องราวเหล่านี้น่าสนใจมากแล้วผมคิดว่าภาษาไทยในปี 2020 หรือว่า 2563 เนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและยิ่งมองไปถึงอนาคตเนี่ยภาษาไทยยิ่งน่าจะมีความสนุกแล้วก็ความท้าทายมากขึ้นไปอีก